ส่วนใครที่ถามว่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำมามาดูกัน งานส่วนใหญ่เราเป็นผับ เป็นผับเป็นกลางคืนเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟส่วนใหญ่เราใช้เป็นของ Godox นะ อันเนี้ยไฟผมใช้เป็นไซส์นี้ แล้วก็เป็นไซส์ยาว Godox เนี่ย หน้าจอแสดงผลนะครับ มันจะไม่เหมือนอันอื่นที่เวลาเราถ่ายออกมาแล้วมันจะเป็นออกแนว manual เล่นของมันเนี่ยมันเยอะนะครับ ก็คือมันมีหลายโหมด คือมันได้หลายโหมด เป็นไฟกระพริบ ไฟฉุกเฉิน อันนี้เป็นตำรวจตัวเดียวครอบจักรวาลเลยของ Godox นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Godox เหมือนกัน ผมจะบอกทุกคนตลอดว่าเราใช้มือถือเครื่องเดียวจบงานได้ปั๊บ ไอตัวนี้ของเล่นใหม่เลยนะ นี่นะครับ จบเลยหน้าหลังน้ำหนักโคตรเบา เบากว่าแป้งพับผู้หญิงอีก ขาตั้งพวกนี้ยิ่งเล็กยิ่งดี แต่เนี้ยเบา แล้วก็ตั้งได้ยาว ยาวเลยแหละ ยาว ยาวเนี่ยดูดิ อันนี้ก็เป็นที่ตั้งไฟนะครับ ก็คือตั้งไฟไฟยาวของเราเนี่ยแหละ นี่ ก็สูงกว่าตัวคนแน่นอน ก็คือตัวเนี้ยตัวเดียวจบ ร้านนี้อยู่ ฟอร์จูนชั้นสามนะครับ เป็นผู้นำเข้านะครับของ Godox ด้วย ทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ใหญ่เล็กต่างๆ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะครับ
ส่วนกล้องฉันใช้ตามนี้เลยนะ เอาเป็นว่า
อยากเป็น vlogger ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ใช่ ถ้าไม่เมาจะมาสอนทำนะเว้ย